รู้จักฝรั่งมา2 ปี เขาดีมาก แต่พอออกเดทด้วยกันครั้งแรก กลับ พังไม่เป็นท่า ก็เป็นเรื่องของ น้องคนหนึ่ง ก็น้องบอกว่าน้องเนี่ยระวังมากเกี่ยวกับการติดต่อกับฝรั่ง คือรู้จักฝรั่งในแอปเนี่ย 2 ปี คือแชทหากันทุกวัน โทรหากันแทบทุกวัน คือรู้ชีวิตประจำวันของเขา และเขาก็รู้ชีวิตประจำวันของเราเช่นกัน ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกใจทุกอย่างไม่เคยมีขัดใจกันเลย ไม่เคยที่ว่า อุ๊ย ทำไม ไม่มีคำว่าทำไม ไม่มีการถามว่าทำไมเธออย่างนั้น ไม่มีคำว่าทำไม ทุกอย่างโอเค ราบรื่นทุกอย่าง น้องเขาก็มั่นใจ ส่วนฝรั่งเนี่ยก็คงมั่นใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าน้องเนี่ยมั่นใจมาก คิดว่าต้อง2 ปีแล้วเนี่ยทำความรู้จักกัน คือไม่เคยออกเดทกันเลย ตอนนี้จะออกเดทครั้งแรก ก็คือมั่นใจแล้ว 2 ปีนี่มันใช้เวลานานนะคะทุกคน คุยกันแทบทุกวันนะความผูกพันมันก็เกิด ความรักมันก็เกิด มันเป็นความรักออนไลน์ ที่ว่า รักกันจากการแชท รักกันจาก วิดีโอคอลคุยกัน โทรคุยกันอะไรประมาณนี้ ก็นัดเจอกัน ฝรั่งก็นัดให้ไปรับที่สนามบิน น้องเขาก็ไป ฝรั่งก็ไม่เคยมาประเทศไทยเลย เขาบอกว่าเขาไม่เคยมาประเทศไทยเลย เขามาครั้งแรก น้องเขาก็ไปรับ พอไปรับก็ทุกอย่างดีหมดโอเค ก็อยู่ได้เพียง อาทิตย์เดียว คือ เริ่มแรกตั้งแต่วันแรกเลย ก็ น้องเขาก็มีเอ๊ะ มันไม่เหมือนในที่เราคุยกันไว้ ไม่เหมือนที่เราคุยกันทางออนไลน์ว่า เหมือนกับเรารู้เขาทุกอย่างว่าเขาชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ คือเหมือนรู้เขาทุกอย่าง แต่พอมาจริงๆก็เหมือนคนที่เราไม่เคยรู้จัก สิ่งที่เขาพูด หรือเขาเขียนมาเล่าให้เราฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นเหมือนเขาเมคขึ้นมาเฉยๆ เพราะเรื่องจริงอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกเรา เขาบอกว่าเขาชอบสงบ ชอบทะเล ไม่ชอบเที่ยว มาวันแรกก็ออกไปตะละล้าเลยค่ะทุกคน เที่ยวบาร์ เที่ยวผับ สนุกสนาน เต้นเป็นบ้าเป็นบอ จากที่บอกว่าฉันไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ ฉันแค่ชอบมาดูธรรมชาติ แล้วก็คือไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ไม่ชอบอะไร คือเปลี่ยนไปเลย เอ้าไม่ใช่ มาวันแรกก็ไปเลย น้องเขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะ มาประเทศไทยก็เลยอยากลองดู ก็ผ่านไป1อาทิตย์ ก็ไปทุกวัน อันนี้มันไม่ใช่ลองแล้วมันชอบแล้วเป็นการส่วนตัว แล้วจากที่ว่าเหมือนกับ ฉันชอบกินอาหารไทยนะ อย่างนั้นงี้ ไม่แตะอาหารไทยเลย แม้แต่นิดเดียว ชวนเข้าร้านอาหารไทยไม่เอา จะกินแต่อาหารเช้าที่โรงแรม ส่วนกลางวันหรือเย็นเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเขากินน่ะ เขาก็จะกิน พวก ไส้กรอก แล้วก็เฟรนช์ฟรายอะไรแค่นั้น อย่างอื่นเขาไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่กิน อาหารไทย อย่างที่ว่าเคยบอก อุ๊ย ฉันชอบอาหารไทยมากนะ ถ้ามีรสเผ็ดนิดหน่อยนี่ฉันชอบ ไม่แตะต้องเลย แม้แต่นิดเดียว น้องเขาก็ อ้าว คือ เอ๊ะ แล้วเขาจะเมคเรื่องแบบนี้มาทำไม ก็อยู่ด้วยกัน คือ อยู่ด้วยกันที่ว่าตอนคุยกันน่ะ รักเรามากมาย รักเรามากมาย แต่พออยู่ด้วยกันจริงๆ ก็มีความเฉยชามึนชา แต่กลับไปมีความกระตือรือร้นกับเมื่อเที่ยวบาร์เที่ยวผับอะไรแบบนี้กระตือรือร้นกับสาวอื่นอะไรประมาณนี้น้องเขาก็เอ๊ะมันยังไงเขารักเราไหมเนี่ยน้องเขาก็เลยถามผ่านไปได้ อาทิตย์หนึ่งน้องเขาก็เลยถามว่าเธอชอบชีวิตแบบนี้เหรอไหนเธอบอกว่าเธอชอบธรรมชาติชอบเที่ยวแบบธรรมชาติชอบเที่ยวชายทะเลชอบเที่ยวแบบว่าเหมือนกับ ไม่อยากไปเที่ยวตามผับตามบาร์เที่ยวกลางคืนดื่มอะไรอย่างเงี้ยฉันเห็นเธอไปดื่มทุกวันเลยเธอต้องดื่มทุกวันเลยเออ เธอสรุปแล้วเธอชอบแบบไหน ฝรั่งโกรธมากเลยค่ะ เธอจ้องจับผิดฉันใช่ไหมอย่างงั้นนี้กลายเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงน้องก็เอ๊ะก็ไม่เข้าใจว่าคือไม่เข้าใจว่าไอ้ที่ผู้ชายที่เราทำความรู้จักทางออนไลน์อะ เรียบร้อยไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนไม่ดื่มไม่อะไรแต่ผู้ชายที่เราพบอยู่เนี่ย ก็เหมือนหน้าตาก็เหมือนในวิดีโอคอลนะแต่มันตรงกันข้ามแทบทุกอย่างเลย ก็ไม่เข้าใจชอบกินอาหารไทยก็ไม่กิน ชอบเที่ยวธรรมชาติกลางวันชวนไปเที่ยวไหนก็มาพอตกเย็นเริ่มกระตือรือร้นอยากเที่ยวผับเที่ยวบาร์ น้องเขาบอกพี่หนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมเขาเป็นแบบนี้ก็เลยคุยกัน พอคุยกันไอ้ตอนที่คุยกันในออนไลน์นะพี่เขาบอกหนูทุกอย่างเลยว่า เขาชอบหนูทุกอย่างอย่างงั้นอย่างงี้แล้วก็มีหนูคนเดียวรักหนูคนเดียวสิ่งที่หนูรับไม่ได้คือ ที่สุดเลยที่รับไม่ได้คือไอ้อย่างที่ว่าไม่ตรงปกเกี่ยวกับการเที่ยวการอะไรเนี่ยก็ แล้วก็กินอาหารไทยเนี่ยก็ไม่ตรงเลยตรงข้ามทุกอย่าง ก็ยังโอเคว่าเอ๊ะเขาหลอกเราเพราะว่าอยากจะคบกับเราก็เป็นไปได้แต่ทุกคนค่ะ ไม่ได้มาประเทศไทยครั้งแรกเหมือนที่บอก เพราะว่าในมือถือนะน้องเขา ฝรั่งคนนี้คิดว่าน้องเขาเนี่ย ประมาณว่าไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักผู้หญิงไทยซะแล้ว ฝรั่งคนนี้ก็เมาไงเมาทุกคนเมา นอน ผู้หญิงไทยคนนี้ก็เลยน้องคนนี้เขาก็เลยเปิดมือถือดู ทุกคนขาผู้หญิงไทยเป็น10เลย ผู้หญิงไทยเป็น10เลย แล้วเข้าไปดูประวัติการแชทการอะไรของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เขามาประเทศไทย เพียงแต่เขาระวังตัวที่จะไม่ให้ใครรู้ว่า ไม่ได้เป็นครั้งแรกของเขาเท่านั้นเอง แต่การกระทำของเขาไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวการกินการอะไรคือตรงกันข้ามที่เขา บอกเราหมดเลยตรงกันข้ามหมดเลยก็น้องเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำอย่างนี้ทำไม ก็เมาเนาะก็นอนพอตื่นขึ้นมาน้องเขาก็เลยแบบเธอเราต้องพูดความจริงกันแล้วนะเธอมาประเทศไทยครั้งแรกใช่ไหม ฉันมาครั้งแรกไม่เคยมาเลย น้องก็เลยถามว่าเธอชอบเที่ยวธรรมชาติหรือเธอชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ อ๋อฉันชอบเที่ยวธรรมชาติแต่ตรงเรื่องจริงนี่คือไม่เคยไปเลยกลางวันนี่ชวนไปไหนไม่อยากไปจะนอนพอตกเย็นนี่โอ้โหหูตาตื่นที่แบบจะไปตรงนั้นจะไปตรงนี้ แต่ก็พาเราไปด้วยนั่นแหละพาไปด้วยแต่การที่พาเราไปด้วยเหมือนพาเราไปแค่ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ เพราะว่าเขานี่ตะละล้าเต็มที่กับผู้หญิงอื่นอย่างนั้นอย่างนี้เต็มที่เลย แล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่เธอ รู้จักแล้วก็ทำความรู้จักใช่ไหม ฝรั่งไม่รู้นะคะว่าเราไปเห็นมือถือเขาแล้ว น้องก็ไปเห็นมือถือแล้ว ใช่ เธอเป็นผู้หญิงคนแรก และจะเป็นคนเดียว เขาพูดดีนะ และจะเป็นคนเดียว เพราะว่าน้องเขาเนี่ย คือไม่ได้เอาตังค์ฝรั่งนะคะ จะบอกให้ คือน้องเขาเนี่ยก็มีฐานะพอสมควร อันนี้คือน้องเขาก็ประมาณว่าเหมือนแบบไปเที่ยวไปกินอะไรกัน ก็บางทีก็ช่วยจ่ายช่วยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพมาประเทศมาบ้านเรา อะไรที่ดีที่อะไรเราก็อยากพาไปเที่ยว อยากรู้จักผับดีๆ บาร์ดีๆ ที่ว่านั่นใช่ไหม ฉันก็พาไปที่ดังๆ พาไปกรุงเทพบ้างอะไรบ้างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็สรุปแล้วน้องเขาก็เลยถามเนี่ยว่าเธอชอบแบบไหนกันแน่ เขาก็บอกว่าฉันชอบธรรมชาติ แต่สิ่งที่เธอทำทุกวันนี้มันไม่ใช่ น้องก็บอกมันไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เธอทำทุกวันเนี่ย เธอชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ แล้วที่เธอบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงคนแรกของเธอ คนไทยคนแรกของเธอ เพราะเธอต้องการมีฉันแค่คนเดียว มันไม่ใช่ ฉันเห็นในแชทเธอหมดแล้ว ฝรั่งก็เลยบอกว่า อ้าว ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเธอนะ ทำไมเหรอ กับการที่ฉันรู้จักผู้หญิงอื่นมันจะเป็นอะไรเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเธอ ฉันเป็นแค่เพื่อนของเธอเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกัน ฉะนั้นเธอเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งของฉัน คนแรกของฉัน น้องก็เลยถาม อ้าว ฉันเป็นแค่เพื่อนเหรอ คือน้องเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเราอะเป็นแฟน ฉันเป็นแค่เพื่อนเธอเหรอ เขาบอก อ้าว ก็เป็นแค่เพื่อน เธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน อ้าว แล้วที่คุยกันมา2ปีนี่คืออะไร ก็เราคุยกันถูกคอ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คือเวลาฉันมา เธอก็เป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ที่คอยต้อนรับฉันดูแลฉัน แล้วถาม อ้าว แล้วเธอ แล้วที่ผู้หญิงอีกหลายๆคนที่เธอติดต่ออยู่อะ คืออะไร เขาบอกว่า ทุกคนก็คือเพื่อนฉันหมด แต่เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด อ้าว แล้วเธอยังไง เธอจะกลับมา แล้วเธอจะติดต่อกับผู้หญิงเหล่านั้น แล้วก็ติดต่อกับเราในฐานะเพื่อนเท่านั้น เขาบอก ก็ฐานะเพื่อน อ้าว แล้วเธอลงแอปหาคู่ทำไม เธอไม่ได้ต้องการหาแฟนเหรอ ฉันต้องการหาแฟน แต่ก็ยังไม่มีใครถึงขั้นนั้นสักคน อ้าว ไม่มีใครถึงขั้นนั้นสักคน นั่นหมายความว่าน้องเขาไม่ได้คนเดียว ส่วนน้องเขาเข้าใจว่า อ้าว ในเมื่อไม่ได้คิดว่าเราเป็นแฟน แล้วออกเดทกับเราทำไม แล้วมานอนกับเราทำไม หนู ฝรั่งเขานอนกันเป็นเรื่องปกติ ก็เรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ คือเธอชอบฉัน ฉันชอบเธอ อ้าว นอนด้วย ขึ้นเตียงกัน เสร็จแล้วก็แยกย้ายจากกันไป ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไปต่อ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ฝรั่งแบบนี้มันมี หนู พี่จะบอกให้นะว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราคุยกับฝรั่ง เราต้องถามฝรั่งให้ชัดเจนนะว่า เธอ ฉันคือใคร ฉันคือเพื่อนเธอ หรือฉันคือแฟนเธอ ส่วนฉันเนี่ยชอบเธอ ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ แล้วฉันก็คิดว่าเธอคือแฟนฉัน เราต้องบอกความจริงกับเขาไปนะคะลูก ถ้าเราไม่ได้บอกเขาเนี่ย ฝรั่งแบบนี้มันหัวหมอนะ บอกให้รู้เลย เขามีผู้หญิงไทยหลายๆคนติดต่อด้วย เขาอาจจะพูดกับผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนแบบนั้น แล้วฝรั่งคนนี้ฉลาดนะ ติดต่อกับผู้หญิงไทยที่มีเงินมีงานแล้วก็มีฐานะดี คือเขาไม่ต้องเปย์ฉันเปย์เธอเธอเปย์ฉัน ช่วยกันเปย์ไปเปย์มา เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุยกัน โดยไม่พูดถึงเรื่องเงินต่อกัน เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราไม่คุยเรื่องเงินกับเขา เราจะเป็นผู้หญิงที่เขาเลือก ไม่ใช่นะคะ บางทีอะ เขาก็ไม่ได้ว่าเลือกเรา จริง ๆ เขาแค่อยากมาเที่ยว แล้วก็มีคนมาช่วย support เขา มีเพื่อนคู่เที่ยวด้วย แล้วก็มีคนมาช่วยจ่ายด้วย แล้วก็เรื่องบนเตียงก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย อันนี้น้องๆ หลาย ๆ คนที่เข้าไปอยู่ในแอปนะ ถามเขาให้ดีก่อน ให้มั่นใจก่อน นี่น้องเขาติดต่อมา 2 ปี แล้วมั่นใจว่าฝรั่งคนนี้คือแฟนเขา และก็คิดว่าฝรั่งคนนี้ถ้าเราได้ออกเดทด้วยกัน ถ้าไปด้วยกันได้ก็จะแต่งงานกัน คือเนี่ยบางทีอะเหมือนเราคิดเองเออเอง ถามความในใจเขาก่อนเลย ก่อนที่ว่าจะมาคิดเอาเอง เนี่ยน้องเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าออกเดทกัน ทุกอย่างโอเค คิดว่าฝรั่งจะขอแต่งงาน เราก็เหนียมในประมาณว่าหญิงไทย ประมาณว่าไม่ยอมบอกเขาไม่ยอมถามเขาว่าเธอรักฉันใช่ไหมเธอชอบฉันใช่ไหมอะไรก็ไม่ได้ถามประมาณนั้น จริงๆแล้วถ้าเป็นคนไทยน่ะคนไทยด้วยกันน่ะโอเค น้องอาจจะ ดูจากการแสดงออกของเขาแต่กับฝรั่งน่ะ ในประเทศเขาเนี่ย บางคนเขาก็เป็นแบบนี้กับเพื่อนกับฝูงเขาก็เป็น แล้วพอเวลาเมาด้วยกันอะไรด้วยกันเขาก็ไปนอนด้วยกัน มันก็มี แต่พอต่างคนต่างไอ้นั่นก็แยกย้ายกันไป ถามว่าเขานอนด้วยกันแล้วเขาต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมไม่ใช่เขานอนด้วยกันเขาต้องแต่งงานกันไหมไม่ใช่ ฉะนั้นน้องๆหลาย ๆ คนที่อยู่ในแอปหาคู่นะถ้าเจอฝรั่งนะแบบนี้นะถามดูให้ดี ถามดูให้ดี ติดต่อนี่ติดต่อมาเป็น2ปีนะน้องเขาบอกติดต่อ2ปี แต่เดทพังครั้งแรก พอเดทกันครั้งแรกก็พังเลยก็ไม่ไหวก็สรุปแล้วก็คือน้องเขาบอกไม่ไปต่อ แต่อยากจะเตือนน้องๆรุ่นหลังๆที่เข้าไปในแอปหาคู่ ระวังจะเจอผู้ชายแบบนี้ ก็น้องเขาเตือนมาแค่นี้นะคะ ทุกคนไม่ด่าไม่ว่ากันเพราะว่าน้องเขาก็หาแฟนเช่นกัน แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกฝรั่งหลอกส่วนฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาหลอกนะคะเขาคิดว่าเขาคบเราแค่เป็นเพื่อนเฉยๆทำไมเราต้อง ไม่พอใจแล้วไอ้ที่เขาอยากจะคบกับเราเขาบอกว่าเขาชอบกินอาหารไทยเขาไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์เพราะกลัวเราไม่คุยด้วยจริงๆเขาก็อยากแค่หาเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยเท่านั้นเอง อาจจะแก้เหงาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าคงจะไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ ก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็คิดเป็นอุทาหรณ์นะคะ ถ้าเจอดีก็ดีไป แต่ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องระวังตัวนะคะ